สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วกับสุดไอซ์รถยนต์มือสอง วันนี้ไออยู่ที่เพชรยนต์สาขาหนึ่งพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจอยากได้รถไปใช้งาน โทรสอบถามไอได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ สาม ห้า แปด หนึ่ง เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเอง ที่เพชรยนต์ของเราเปิดบริการมา ยี่สิบสาม ปีนะคะ รถคัดสวยคุณภาพเกรด A นะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน ไม่มีการเปลี่ยนตัวเครื่องตัดต่อตัวรถเล่มทะเบียนไม่ชำรุดเสียหายค่ะ เดี๋ยวไอให้ดู สอง คันนี้กันเลยนะคะ Toyota Yaris ทั้ง สอง คันนี้นะคะ คันนี้นะคะ Yaris ตัวนี้นะคะ สองพันสิบสาม ตัวนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนต้นๆเท่านั้นเอง ราคาน้องอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเลย ผ่อนเริ่มต้นนะคะ คันนี้อยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยค่ะสำหรับคันนี้ นี่เลยค่ะ ดูกระจังหน้าของเขากันเลยนะคะ กระจังหน้าของเขาเป็นสีดำอย่างนี้ โลโก้ Toyota ชัดเจน ตัวนี้เป็นตัว อาร์ เอส นะคะ ตัวนี้ตัวท็อป ไฟนะคะเป็น multi reflector นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกด้วยคันนี้ นี่เลยสีเทาสวยๆกันอย่างนี้เลยค่ะ อืม เส้นสายของเขานะคะ คมกริบไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน กระจกมองข้างนะคะ มาเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะคะ สวยๆกันอย่างนี้เลย สันเงาคมกริบเลยนะคะ ที่ล้อนะคะของเขาจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ ยางได้ปี ยี่สิบสาม เลยนะคะ อันนี้คือดอกยางหนาๆกันอย่างนี้เลยใช้งานกันได้ยาวๆไปเลยค่ะ อืม สวยๆ ตัวนี้มีดิสเบรกคู่หน้ามาให้ด้วยนะคะ มาดูโซนด้านในกันเลยค่ะ ให้ดูตามหัวน็อตกันเลยนะคะ ว่าไม่มีการโดนแกะโดนไขเลยนะคะ ไม่มีการกลับสีมาก่อนแน่นอน นี่เลย สวยๆกันเลยนะคะ เดิมๆ ไม่มีการขยับเขยื้อนตามแผ่นเพจนะคะ เพจโรงงาน มกโรงงานยังอยู่ครบนะคะ เสาบี ตามหัวน็อตยังชัดเจนอยู่ค่ะ นี่เลย เมคอาร์ตนะคะ กลมๆคมๆกันอย่างนี้เลย พี่ๆคนไหนนะคะ สนใจรถยนต์มือสองนะคะ เข้ามาที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ เพชรยนต์ของเรามีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ คันกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งเล็กเก๋งใหญ่นะคะ รถกระบะ รถเจ็ดที่นั่งนะคะ รถตู้ รถครอบครัว ตรงนี้เรามีให้บริการครบๆกันเลยค่ะ ดูที่ด้านตรงนี้กันก่อนเลยนะคะ ที่เสาบีฝั่งด้านนี้นะคะ อืม ตรงนี้หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ สวยๆกันอย่างนี้เลย มาค่ะ ไปดูด้านหลังกันเลยนะคะ เขานะคะ ไฟท้ายของเขาจะเป็นโดนัทกันอย่างนี้เลย สวยๆกันเลยนะคะ นี่ ตัวนี้ยังใสๆกิ๊กๆเลย มีไฟถอยให้ มีกล้องถอยมาให้นะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วย นี่เลยตัว อาร์ เอส นะคะ ตัวนี้สวยๆเลย มาค่ะ เดี๋ยวเปิดห้องสัมภาระให้ดูกันเลย ห้องสัมภาระของเขานะคะ กว้างขวางกันเลย สามารถพับเบาะใช้งานกันได้เลยนะคะ ขนของ ไปเที่ยวนะคะ สามารถพับเบาะใช้งานกันได้เลย พี่ๆคนไหนอยากได้นะคะ โทรติดต่อไอได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ สาม ห้า แปด หนึ่ง นะคะ ดูตามหัวน็อตค่ะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ไฟท้ายเดิมๆเลย ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมา นี่เลยค่ะ สวยๆกันอย่างนี้เลย มาค่ะ มาดูห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ห้องผู้โดยสารของเขานะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ ตัดด้วยด้ายสีแดงกันอย่างนี้เลย อ่า ตรงนี้สามารถวางคาร์ซีทได้ถึงสองที่เลยนะคะ กว้างขวางเป็นรถครอบครัวขนาดเล็กนะคะ มาดูโซนคนขับกันบ้างค่ะ toyota นะคะเป็นกระจก toyota แท้ทุกบานเลย ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน นี่เลย คันนี้นะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะคะ ดูตรงนี้ นี่เลย ตรงนี้จะเป็นผ้านะคะ ดีไซน์ของเขาเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมด ไม่ว่าจะล็อกกระจก ล็อกประตูนะคะ ตรงนี้ปรับไฟฟ้าได้หมดเลย นี่เลยนะคะ เป็นปุ่มพุชสตาร์ท กระจกมองข้างพับไฟฟ้าได้เลยค่ะ พวงมาลัยของเขานะคะ เป็นแบบสามก้านนะคะ หุ้มหนังมาสวยๆเลยสภาพยังใหม่กริบเลยนะคะ เป็นมัลติฟังก์ชัน ตรงนี้สามารถ เลือกใช้งานกันได้เลย มาค่ะ ไอสตาร์ทรถคันนี้ให้ดูกันเลย อ่า เดี๋ยวเข้าไปดูชมด้านในกันเลยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวให้ดู หน้าปัดของเขานะคะ เป็นจอกันอย่างนี้เลย เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเลยนะคะ นี่เลย สวยๆเลยนะคะ มีจอทัชสกรีนมาให้ด้วยเลือกใช้งานกันได้เลยนะคะ อืม มี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม สามารถใช้งานเชื่อมบลูทูธได้เลยนะคะ ส่วนแอร์นะคะ เป็นแอร์ manual นะคะ เกียร์ออโต้เป็นขั้นบันไดเลย เบรกมือมาตรฐานโรงงานเลยนะคะ ภายในรถก็จะกว้างขวางกันอย่างนี้เลยค่ะ อืม เบาะผ้ายังใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ไม่มีการทรุดของตัวรถเลย อืม เดี๋ยวไอจะพาไปชมที่ห้องเครื่องยนต์กันเลยนะคะ เครื่องยนต์ของเขานะคะ เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะอันนี้อัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้คุ้มๆเลย ผ่อนผ่อนเพียง ห้าพัน บาทนะคะ กับประหยัดน้ำมันด้วย เมคอาร์ตกลมๆคมๆนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมา หัวน็อตไม่มีขยับนะคะ กระโปรงหน้าเดิมๆสวยๆ เดิมๆนะคะ เล็บจิกยังเป็นรอยเล็บอยู่เลย มีแผ่นกันความร้อนให้เดิมๆเลยนะคะ เป็นของ toyota แท้ แผ่นสติกเกอร์โรงงานยังอยู่ครบเลยค่ะ สวยๆเลย ดูน้ำมันเครื่องเลยนะคะนี่ พี่ๆคนไหนนะคะ สนใจอยากได้รถไปใช้งานนะคะ ติดต่อไอซ์ได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ สาม ห้า แปด หนึ่ง นะคะ มาชมต่อที่คันนี้กันเลยค่ะ คันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวน้องตัวพี่นะคะ ตัวนี้ สองพันสิบสอง นะคะ ราคาของน้องอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นเลยค่ะ นี่เลยโฉมหน้าของเขาเป็นอย่างนี้กันเลยนะคะ กระจังหน้า เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะคะ ต่างที่ตัวปีและตัว อาร์ เอส ตัวตัวนี้จะเป็นตัวกลางนะคะ นี่เลยมากับไฟตัดหมอกอย่างนี้เลย สวยๆ มากันดูที่ยางกันบ้างเลยนะคะ ล้อตรงนี้จะเป็นล้อแม็กอัลลอยของโรงงานเดิมๆเลยนะคะ เป็นยางมิชลินนะคะ ได้ปียี่สิบเอ็ดเลยคันนี้ นี่เลย สวยๆกันอย่างนี้เลยนะคะ มาคู่กับดิสเบรกคู่หน้านะคะ สวยๆกันอย่างนี้เลย สันคมนะคะ คมกริบเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเลยนะคะ กระจกมองข้างตรงนี้มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้ด้วยพับเก็บไฟฟ้า ตัวมือเปิดประตูนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถเลย กระจกแท้ toyota ทุกบานเลยนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน มาค่ะ มาดูด้านในกันเลยนะคะ ให้ดูตามหัวน็อตกันเลยค่ะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีการขยับเขยื้อนเช่นเดียวกันเลยนะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ ไม่มีการกลับสีมาก่อนค่ะ มีแผ่นคัพเพจมาให้ด้วยนะคะ ของ Toyota Yaris เลย แผ่นเพจมอกของงานยังอยู่ครบเลยนะคะ สวยๆกันอย่างนี้เลย รถเดิมๆนะคะ รถคัดสวยคุณภาพเกรด A ค่ะ ดูด้านหลังนะคะ ให้ดูตามหัวน็อตเหมือนเช่นเคย หัวน็อตนะคะ ไม่มีการขยับเขยื้อนเลยนะคะ อืม ให้ดูที่เมคอาร์ตต่อค่ะ เมคอาร์ตกลมๆคมๆกันอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยว ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ โทรติดต่อไอได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ สาม ห้า แปด หนึ่ง เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ดูไฟท้ายของเขานะคะ เป็นโดนัทเช่นเคยกับตัวเดิมนะคะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมดสองจุด มีกล้องมองหลังให้นะคะ นี่เดี๋ยวไอเปิดห้องเก็บสัมภาระให้ดูกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ กับตัวนั้น ตัวนี้กว้างขวางสามารถพับเบาะได้เช่นเดียวกัน นี่ครอบครัวขนาดเล็กนะคะ ใช้งานคันนี้ รับประกันเลยนะคะ ว่าประหยัดใช้งานผ่อนถูกสบายแน่นอน หัวน็อตนะคะ กลมๆคมๆ ตรงนี้ไม่มี การโดนประแจไขเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกเลย มาค่ะ มาดูห้องผู้โดยสารกันเลยนะคะคันนี้ ภายในนะคะเป็นเบาะผ้าสีดำล้วนเลยนะคะ นี่ ภายในกว้างขวางนะคะ สามารถไปได้หลาย ๆ ท่านเลย พี่ๆคนไหนอยากได้รถไปใช้งาน แนะนำสองคันนี้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้น มาดูโซนคนขับกันบ้างนะคะ ตรงนี้ที่ขวามือของเรานะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมด รถกระจกนะคะ ล็อกประตู ตรงนี้สามารถใช้งานได้เลย กระจกนะคะ สามารถพับเก็บไฟฟ้าได้เลย คันนี้นะคะ เดี๋ยวสตาร์ทรถกันให้ดูกันเลยค่ะ มาดูที่เลขไมล์กันเลยนะคะ เลขไมล์ของเขานะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน กิโลนะคะ คันนี้ปี สิบสอง นะคะ เลขไมล์ไม่เยอะเลยนะคะ ตัวนี้ได้จอทัชสกรีนมานะคะ ตัวนี้ได้จอเล็กกว่าคันนั้นเลย คันนี้นะคะเป็นแอร์แมนนวลนะคะ เกียร์ออโต้ สวยๆกันอย่างนี้เลย เบรกมือมาตรฐานโรงงานเลยนะคะ ภายในตัวรถนะคะ กว้างขวางกันอย่างนี้เลย พี่ๆคนไหนนะคะ สนใจอยากได้รถไปใช้งาน ติดต่อสอบถามไอได้เลยนะคะ มาค่ะ มาดูที่เครื่องยนต์กันบ้างเลยนะคะ เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์เดียวกันนะคะ ต่างกันที่ปีและตัวเริ่มตัวกลางและตัวท็อปนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ วี ที ไอ นะคะ เครื่องนิ่งไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มตามเครื่องยนต์เลยนะคะ อืม ให้ดูแม็กอาร์ตนะคะ กลมๆคมๆกันอย่างนี้เลย ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน นี่เลยค่ะ ฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะจิกได้แผ่นกันความร้อนเดิมๆค่ะ มีสติกเกอร์ของโรงงานยังอยู่ครบเลยนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจนะคะ อยากได้รถไปใช้งาน สองคันนี้ตอบโจทย์มากเลยนะคะสำหรับพนักงานออฟฟิศหรือว่าใช้งานเล็กๆน้อยๆนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้น ดอกเบี้ยพิเศษเลยนะคะ พี่ๆคนไหนอยากได้มาใช้งาน โทรเข้ามาหาไอได้เลยที่ ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ สาม ห้า แปด หนึ่ง นะคะ รีบโทรเข้ามานะคะ ออกรถกับไอซ์วันนี้นะคะ แถมไปเลยค่ะ W Smart นะคะ มูลค่า ห้าพัน บาทกันไปเลย ยังไม่พอค่ะ รับไปอีกค่ะ น้ำมัน หนึ่งพัน บาทนะคะ วันรับรถพี่ๆคนไหนอยากได้เงินเติมน้ำมันกลับบ้านนะคะ อย่าลืมติดต่อไอซ์นะคะ ที่ ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ สาม ห้า แปด หนึ่ง วันนี้ไอซ์จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ